Hey, hey. She say, do you love me? I tell her only partly. I only love my bed and my mom. I'm sorry. She say, do you?
อ่าสตาร์ทติดไหมนะ เอาแล้ว ไปแล้วด้วยยาย ฮะ ฮะ อะไรนะ กลัวมาแล้ว มึงเอามายัง โอเคไป เออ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  น้ำมันแม่งจะหมดแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปเติมน้ำมันก่อน น้ำมันจะหมด ไปแล้วก่อนเติมน้ำมันกัน ก็วันนี้เรามาแบบอินดี้นะครับทุกคน โอ้ยอากาศหนาวนะ อาจจะพูดไม่เยอะอาจจะเป็นแบบว่า เจ็บคอนะทุกคนมันหนาวอ่ะ ฟีโน่มันก็ยิ่งแรงๆอยู่นะทุกคน เติมน้ำมันฟีโน่นะวันนี้ สี่สิบบาทก็น่าจะได้เยอะอยู่นะ แต่ผมจะบอกนะฟีโน่ผม กินน้ำมันกว่า เอ็ม เอส เอ็กซ์ อีกนะ อื้อหือ ขี้มูกขึ้นขออภัยนะครับผม เดี๋ยวอาจจะขึ้นจมูกนิดนึง โอเค ไปกัน let's go โอเคกำลังขึ้นนะทุกคน พอไหมวะน่ะ สรุปแม่งเติมอย่างดีน้ำมันไม่พอ อะไรครึ่งถัง ไป รถเยอะมากเลย อ่าวันนี้เรามาสายออโต้ไอ้เหี้ยรถเลี้ยวไหมนะ รถพี่แกไม่มีไฟเลี้ยวนะครับเนี่ย อันนี้เราไม่ได้ใส่ท่อดังเราไปเส้นปกติได้แล้วกัน นะฮะ แต่คอรถฟีโน่ผมไม่ค่อยจะดีนะครับทุกคน อย่าไปหยองเลยอย่าไปหยองเลยอย่าไปหยองเลยอ่ามาแล้ว โอ้ อ๋อคิดออกทันว่าคิดออกทันว่า ก็มาได้ครับทุกคน ไป โอ้ย โอ้โหเสียงเครื่อง จะรอดไหมครับเนี่ย รถก็สายเหลือเกินทุกคน <laughs> รถมันเบาอ่ะมันเบาแบบเวลาขับมันเบามากเลยนะแต่เวลาเข็นมันโคตรหนักฟีโน่เนี่ย อืม ไปทุกคน เราจะยิงตรงนะเราจะไม่ไปเส้นนู้นนะ เพราะเราขี้เกียจนะไปเส้นนู้นมันจะ ใช้ความเร็วสูงนะแล้วรถเราจะระเบิดเอา ไปทางนี้ชิวๆเลยว่ะ โอ้โหพี่แกเลี้ยวนะ โอ้โห เลี้ยวกันกระเจิงเลยนะฮะ คนกำลังไปทำงานกันนะครับช่วงนี้ประมาณแปดโมงนะ ส่วนผมนะเพิ่งไปโรงเรียนนะเป็นเด็กนักเรียนที่ดีเกินไปนะ เออ เชี่ยอะไรวะน่ะขับออกมาไม่ดูเฮียอะไรเลย โอ้โหตัวแรง เอออ่าดึงด้วยคอเอียงด้วยมันสเต็ปเด็กแว้น เด็กแว้นทุกคน ลุงแกมัน แว้นจ้าอะทุกคนอ่าใส่แว่นด้วยแค่โคตรโก้อะ สภาพรถแม่งสะทุนเกินแม่งเอ้ย <laughs> โอ้ โอ้ โอ้โห เจ็บขาครับ โอ้เขาเลี้ยวไม่เปิดไฟเลี้ยวเลยอ่ะ อ่ะ อ่ะ เออ อ่ะ อืม อ่าเจ็บเจ็บข้อเท้าเฉยๆครับ
ข้อเท้า ไปโรงพยาบาลไหม
ไม่เป็นไรครับ อ่า วิ เออ
เป็นไงบ้าง
เจ็บแค่ช่วงนี้ครับ
เจ็บข้อเท้าตรงนี้ ขยับได้ไหมมือขยับได้ไหม
มือขยับได้ครับ
ข้อเท้าข้อเท้าขยับได้ไหม
ข้อเท้าก็พอขยับได้ครับแต่ตอนเดินมัน
อ่าลอง
มันลงไม่ไหวครับ
อ่าลองลองขยับ ขยับขยับขึ้นลงนี้ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
โอเคพี่
And all I know is you're fine when you do what you do. And babe, I wanna make you mine. When I see those hips move, I'm thinking, damn girl, yeah. Just let me be your man, girl.